We are all that remains.
สวัสดีค่ะ แพรวนะคะ วันนี้มาถ่ายนิตยสาร Sound Mobile ค่ะ เล่มที่ 114 ค่ะ คอลัมน์ X Girl
We are light in the dark, calling out for something to spark.
ปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรให้ใหม่ที่สุดหรอ อยากจะเปลี่ยนทรงผม เพราะว่าไว้ผมยาวมานานแล้วค่ะ อยากจะตัดให้มันสั้นๆลงดูบ้าง เผื่อจะได้ลุคใหม่ฉลองรับปีใหม่ค่ะ
In your
ฝากติดตามผลงานนะคะ นิตยสาร Sound Mobile ด้วยนะคะ คอลัมน์ X Girl เล่มที่ 114 ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ